เราไปเอาสิ
สวัสดีครับ อยู่กับบ่าวช่องบ่าวดอนลูกอิสานครับ มื้อนี้บ่าวดอนจะพา มาสอนกุ้งครับ ตามไปเบิ่งกันเลยครับว่าได้บ่ครับ ครับ
หากินสี่เดี๋ยวค่อยเนี่ย
สอน สอนรอบแรกแล้วครับผม กำลังเก็บกุ้ง
ตอนนี้ฟังมึงหนาวลงอีกฮะ เอามันน้อย มันนี่เครียดในกูเด้อมืออื่นเถอะเบิ่งว่ากูบ่อื่นเด้ เดี๋ยวเถอะ น้องแค่น้อง
ขนาดขนาดซอนใกล้ๆอย่างนี้เนาะได้หลายละ
น้ำมันลึกมั้ย เออมันเป็นออก
ขี้เงี้ยออกค่อยไปคัดทีหลัง ลง YouTube ด้วยนี่เบิ่งทรง
แม่น
โอ้ย
ลง TikTok
ช่องหยัง
ช่องบ่าวดอนลูกอิสาน
เฮ้ย
โอ้ได้หลายแล้ว
คือคุณคุณแท้
ก็เห็นเนาะ
เออ เพราะผมเบิ่งแต่นั่นเด้
เพิ่งเฮ็ดเพิ่งเปิดใหม่ เพิ่งเปิดไปนี่เพิ่งได้เดือนสองเดือนเนี่ยแหละ
เออพอได้อยู่รอบเดียวก็ได้
อืมพอดีกว่าอยู่
เนาะ ห่วย
ได้หลายเติบอยู่
ทีนี้ต้องลง TikTok แล้วค่อยไว้
ก้อยหนึงเลยเหรอนี่
แต่ TikTok มันก็มีให้ซื้อ
อืม
ให้ซื้อนะมันจังแบบไปหลายๆมันจังดึงคนใหม่ไว้
ขนาดด่างขาดนี่หน่อย
<laughs>
แม่นดังขาดอีหลี กูน่ะ
TikTok มันขายของได้พร้อมเฮ็ดคลิปได้บ่
เนาะอย่าลงน้ำอย่าลงน้ำอย่าไปติดมือ
ที่กี้มันสิสิถ่ายรูปได้เครื่องถ่ายรูปก็แพงเครื่องตัดก็แพงเนาะ <laughs> เดี๋ยวนี้โทรศัพท์เครื่องเดียว
ใส่ได้เลย
ไปได้ทั่วโลก <laughs> ตะกี้ต้อง
ต้องมี
เครื่องอันยังก็เครื่องเครื่องอัน
ท้ายไว้ในเมมแล้วก็
ต้องมีแหละรถหกล้อหรือเครื่องปั่นไฟแล่นไป
อืม
หลายๆรถถ่ายทอดสด
กินสดกับหวานดิไอ้
แม่น
นี่นะกุ้งกินสดๆหวานแซ่บ ก้อยสดๆนี่แซ่บอยากอยากกินกับตำบักหุ่ง
แต่แม่นนั่นถ้าแม่นนั่นก็ถ้าบ่อยากสอนก็ต้อง
แม่น
เฮ็ดไทยอะมาเสียบไว้
อืม
แล้วเราก็มายามแต่ว่าต้องเสี่ยงไว้ดี เขาสิลัก
เดี๋ยวมีหมูยามก่อน
เออบ่ซั้นก็ต้องมาเฝ้านะ คือว่ามายามแลง เอามาเสียบไว้จักสี่โมงมาเริ่มเสียบเนาะ
ฮะ
หกโมงก็มา มา มาอะไร
น่าจะมีหมอลำเนาะ ติดตามได้สาวน้อยอยู่เลย
วันที่สามสิบนี่
<laughs> วันที่สามสิบเนี่ยอยู่อยู่ยังก่อนอยู่
ตลาดเจ้าพระยา
ตลาดใหม่เจ้าพระยานี่ไหมวันที่สามสิบนี่
มวยไปแล้ว
มองมันมองสามแยก
บางยามาเอ
เออมอง
เออ
ลจี บางยาเอลจีก็มาอยู่เลย
อุ้งอิง
ผู้หญิง
อุ๋งอิงเพชรบ้านแพง กำลังดัง
มึงอยู่ไส เชิงของเก่าหมดแล้ว โง่น้ำบุกลึกนึง เอาเอาเนี่ยก่อน เอ้ยแต่ละหรอก
กันต่อครับ รอบสอง
คนมันสิดัง
ไป เอา
ฮันนี่
ไป
ฮันนี่สีอีสานถูก มันบอกเขาว่ามันคือ เสียงมันคือ
เสียง เสียง
เขามุ้งที่
เสียงคล้าย แล้วก็มันจะมีหม้องคล้ายหม้องหนึ่งคือ
เนี่ยว่า
ตรง ตรงนิ้วมือ
เมื่อก็คือบอก
ไปก่อน
บ่แม่นลักษณะว่าฮันนี่ เสียแล้วมือข้างซ้าย
เอาลงมาต่ำเด้อ
มันนั่น
จะไปจำไหน
นิ้วมันเป็นแบบนี้จ้ะ
แล้วพอ พอเลยนิ้วเป็นแบบนี้
อ๋อ บ่ได้ แต่ว่ามันก่อนก่อนมันสิมานี่มันไปบนไว้เด้บ่
แม่น
มันว่าขอให้ได้
แม่น
ขนาดว่าไปถึงห้องสแตมป์ไปลึกๆเป็นตั้งสองเดือนแล้ว
อืม
แต่ยังมา มาพ้อ
คนจะดังเนาะ
อืม รอปุ๊บ เอาเลย <laughs> ขึ้นเวทีร้องเลยเว้ย
<laughs> ดังภายในคืนเดียวเลย
แต่เขาว่ามันมันมี หมู่ หมู่ของหมู่ แล้วเขาบ่จำได้
อืม
เป็นตีกลองอิหยังนี่ล่ะที่แรกเขาว่าเขาเฮ็ดคอนเทนต์ซื่อๆเดะเพิ่นว่า
เออ
คือว่าจ้างคือจั่งประกาศให้คนมาร้องเฮ็ดคอนเทนต์ ไปไปมาอีนี่ว่าดังกว่าหมู่บัดนี้
อืม
ดังอยู่ผู้เดียว ก็ถอย
ตามไปเหมือนกันเลยครับ รอบสองจะได้บ่ ฝากติดตามช่องบ่าวดอนนี้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจครับ
ความคิดอะไรเนี่ย โอ้
ไปก่อนไปก่อน ครับอะไร
นี่มันเป็นกี่ต้น เดี๋ยว เอา มันตื่นวะ มันตื่นวะ ตีบ่ถึงเลย โอ้อันนี้ตีบ่ถึงเลย เชื่อแม่งกันนะตัวมันตึงตีบ่ถึง
กินเลยแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตาถึงเห็นอยู่แล้วแต่เราขี่ตมเนาะ
เอากินได้ยังไง
หลอด
อันนี้บ่ค่อยขึ้นวะ
สงสัยมันอยู่ทางนั้นบ่ทางนั้น
อู้ได้หลายอยู่ดิ
ทางนั้นมันลึก
มีหลายอยู่ดิ
มันอยู่ใกล้หิน
ลึก หาว่าถึง
เอาถึงอู้
อู้ได้หลายอยู่นี่
ใจสิขาด
ได้ฮอดตามัน กลับไป
กูได้อยู่
เอิ้นผู้ใด
มันคือหมองมุมหินมันเนาะ
พี่โบ
มักอยู่หมอง
ครับ
เออมันบางอันมันแบบมันเข้าซอก
มุมหิน
ฝากกดไลค์กด
ไป
อืมเขาสอบไปมันห่อนเด้
แชร์ด้วยครับขอบคุณครับ
ที่ทั้งหลาย